ภาวนาว่าด้วยรักที่ทำให้สังคมมันดีขึ้น ไม่ คืออย่าไปโทษใครโควิดเราไม่โทษใคร
ฮะ
แต่มันคือกรรมร่วมของเราทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้เด็กอีกเจนหนึ่งมันเติบโตมาเนี่ยเราหรือเปล่าที่น่ากลัวกับโควิดถ้าเราไม่เปลี่ยนสันดานของเรา
ฮะ มันก็ทั้งหมดเอามามันก็เราก็ต้องเปลี่ยนถ้าเราอยากเห็นเด็กเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนเราอยากเห็นสังคมเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนเพราะหลายๆครั้งว่า เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเราอยากเห็นอย่างอื่นเปลี่ยนมากกว่าตัวเองเปลี่ยน
นั่นหมายความว่าเราปรารถนาการเปลี่ยนแปลงแต่เราคิดว่าคนอื่นเปลี่ยนแล้วเราไม่เปลี่ยนเห็นแก่ตัวไหม
ใช่เพราะว่าเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่นั้นดี เพราะนั่นน่ะคือความเอาว่าโลกแคบ
นั่นแหละมันหลง
นะ
นั่นแหละความหลงเป็นอัตตาในฝั่งของอวิชชาที่มันทำให้เรา
ฮะ
โกหกตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนั้นเรานั่งหลอกตัวเองอยู่เรียกว่าเรารักตัวเองได้ยังไง
ใช่ ถูกและพอถึงวันหนึ่งนะคะพอถึงวันหนึ่งอ่ะเราจะเริ่มเข้าใจ คำที่ครูบาอาจารย์หรือผู้ใหญ่บอกว่า เราเปลี่ยนคนอื่นก่อนไม่ได้เราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนและพอเราเปลี่ยนโลกจะเปลี่ยนทั้งที่โลกมันก็หมุนเหมือนเดิม
ถ้าเราเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราจะเห็นว่าถ้าพลังงานในระดับปัจเจกของเราเปลี่ยนเรามีความเป็นอากาลิโกในการหยุดอัตตาตัวตนของเราเพราะความอยากไม่มีเมื่อเราหยุดอยากได้เรามีแค่ความรู้สึกเราเห็นความรู้สึกเกิดดับฉับพลันตัณหามีไม่ได้เนี่ยเป็นอากาลิโกแล้วอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันเป็นทุกข์มันไม่มี
ค่ะ
ถ้าเราเปลี่ยนอย่างนี้ได้สิ่งที่อยู่รายรอบเรามันจะถูกพลังงานที่เราพัฒนาอันเนี้ยมันเกิดความอะไรคะมันเกิดความสมดุลขึ้น
ค่ะ
พอมันเกิดความสมดุลในเรื่องของการที่เราไม่ยอมไหลไปสู่อวิชชาหรือความชั่วเนี่ยเราก็จะมีพลังแข็งแรงพอที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่รายรอบตัวเรา
ค่ะ ค่ะ เนี่ย แล้วมันจริงนะคะมันเห็นได้จริงถ้าได้ลองดูว่า ปัญหาทุกอย่างบางทีมันไม่ได้เปลี่ยนแต่อยู่ๆพอเราเปลี่ยนข้างในจริงๆโดยที่ไม่ได้บังคับว่า พยายามมองบวกหรืออะไรแต่เข้าใจมันและยอมรับมันจริง
ไม่ใช่เรื่องมองบวกเป็นเรื่องของพลังงานของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ธรรมชาติของผลแห่งกรรมเนี่ย
ๆฮะ
มันลึกซึ้งและมันเร็ว
ใช่ ใช่มันส่งผลกว่าเพราะการมองบวกระยะยาวบางทีมันก็ทบทบแล้วก็เหนื่อยเพราะมันไม่บวกจริงอ่ะ
ยั่งยืนลูกยั่งยืน มองบวกอาจจะเป็นความโลภก็ได้สำหรับคนบางคนที่ไม่เข้าใจใช่ปะ
ใช่
มองบวกเพื่อจะเอาไง
มองบวก
มองบวกเพื่อจะให้มีแรงดึงดูดให้มันมีความโลภเป็นตัวพลังงานที่จะดึงดูดคนอื่นให้เชื่อในความโลภนั้นแล้วก็มาโลภโลภด้วยกัน
มันไม่ได้
แล้วมันพังไหมอ่ะ
มันไม่ได้มันต้องมองความเป็นจริงอ่ะเพราะเมื่อไหร่ที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงให้ได้มันต้องมองความเป็นจริงก่อนนะคะในสำหรับอ้อมและที่สำคัญ ลองดูนะคะจากคนที่เคยจิ้มว่าคนอื่นต้องเปลี่ยนเราไม่ต้องอ่ะ เราดีอยู่แล้วเราลองลดความดีของตัวเองลงหมายถึงว่าลดการมองว่าตัวเองดีอ่ะแล้วลองเปลี่ยนตัวเองปัญหายังคงเท่าเดิมแต่วิธีการเผชิญปัญหาเปลี่ยนเพราะอะไรเรามองปัญหาเปลี่ยน พอเรามองปัญหาเปลี่ยนทุกอย่างแก้ไขได้ มันจะเบาขึ้นเหมือนอ้อมจำได้อย่างที่เด็กๆเขาตอนที่บวชที่ไปอินเดีย ด้วยความปรารถนาดีเด็กๆก็จะบอกว่าอยากเปลี่ยนอินเดีย ให้เป็นอย่างที่เขาอยากให้เป็น ทั้งที่จริงๆเขาไปอยู่อินเดียอินเดียเขาเป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็มีความสุขของเขาอย่างนั้น แต่วิธีที่มอง คืออยากเปลี่ยน
คือตอนแรกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเราก็อยากไปเปลี่ยนคนอื่นแต่สุดท้ายเด็กก่อนขึ้นเครื่องกลับก็บอกว่าขอให้อินเดียเป็นอย่างอินเดียเป็น เพราะเราเปลี่ยนไม่ใช่อินเดียต้องเปลี่ยน
ค่ะ
จากการเดินทางใน10 วันทริปนั้นก็ทำให้เด็กเข้าใจปัญญาของตัวเองว่าเราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ในที่สุดถ้าเรายอมรับสิ่งนั้นแต่เราขอโทษนะไม่ไหลไปสู่ความคิดแบบเห็นแก่ตัวการยอมรับอย่างไม่ยอมจำนนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ต้องคิดไปเปลี่ยนแปลงใครแต่เปลี่ยนแปลงใจเราเพื่อเข้าใจโลกใบนี้อย่างที่มันเป็นและมันเป็นความรักที่มันไม่เห็นแก่ตัวคราวนี้เราก็จะเริ่มเข้าใจในบริบทที่เราจะต้องอยู่ในสังคมโลกที่มันอาจจะมีความเห็นแก่ตัวแต่เราไม่ทุกข์ด้วยเพราะเราไม่ไปรังเกียจความเห็นแก่ตัวแต่เราไม่เห็นแก่ตัวด้วยซึ่งอันนี้คือการปฏิบัติ
นะคะ
เราไม่รังเกียจนะ และให้อภัยยังมีกรุณาแต่เราไม่ชั่วด้วย
ค่ะ